สวัสดีครับพี่น้องชาว Vitaxel ทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับ Vitaxel Thailand System นะครับ ผมขอเรียกสั้นๆเลยนะครับว่า V-System นะครับ เรามาดูกันครับว่า V-System นะครับ มีจุดเด่นอะไรบ้างในการที่เราจะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจครับ ที่ได้สมัครเป็น partner กับ Vitaxel แล้วนะครับ เราสามารถ login นะครับเข้า vitaxel.com นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของธุรกิจของเรานะครับ เข้าไปดูข้อมูล Database ต่างๆนะครับ และอีกหลายธุรกิจที่อยู่ภายในเว็บไซต์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ไม่ว่าจะเป็นผังองค์กรครับไม่ว่าจะเป็นยอดธุรกิจของเรานะครับ คราวนี้เรามาดูเว็บไซต์นะครับ W4R นะครับ เป็นเว็บไซต์ขยายสายงานนะครับ ที่เราออกแบบให้กับสำหรับเลยนะครับ นักธุรกิจ Vitaxel Thailand นะครับ ของเรานี่ครับมีจุดเด่นอยู่ 4R นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มี R ไหนบ้างนะครับ มาดู R ที่ 1 เลยครับ ก็คือ Responsive Design Responsive Design นะครับ ก็คือเราออกแบบเว็บไซต์ให้กับปรับเข้าใช้ได้ทุกอุปกรณ์นะครับ โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นเครื่องมือนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้กันอย่างประจำและสม่ำเสมอครับ อยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับ มาดูต่อไปนะครับก็คือ R2 นะครับ Retail Retail ก็คือความสามารถที่พิเศษมากๆเลยนะครับ ก็ของเว็บไซต์ที่สามารถขายสินค้าได้แทนคุณนะครับ เพราะในระบบมีตะกร้าสั่งซื้อสินค้านะครับ พร้อมข้อมูลโดยละเอียดให้กับคุณเลยนะครับ ต่อไปมาดู R ที่ 3 ครับ Recruit นะครับ เว็บไซต์นี้สามารถให้คุณนะครับนำไปแนะนำให้กับผู้หวังผู้สนใจของคุณ ได้ดูข้อมูลของ Vitaxel ได้เลยนะครับ และก็สามารถออกลูกออกหลานได้ด้วยนะครับ คือคุณสามารถเอาตัว Regis นะครับลิงก์สมัครนะครับ ส่งให้ผู้มุ่งหวังหรือ Prospect กรอกข้อมูลมาได้เลยนะครับ ต่อไปมาดู R ที่ 4 นะครับ ก็คือ Relationship นะครับ ทุกคนนะครับสามารถ Contact โดยตรงได้กับคุณเลยนะครับ เพราะว่าข้างใต้เว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางการติดต่อใน LINE@ ของคุณเบอร์โทรของคุณแม้กระทั่งอีเมลก็ยังเป็นของคุณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณจะเก็บฐานลูกค้าได้เลยด้วยความพิเศษของเว็บไซต์ครับ เมื่อคุณได้เว็บไซต์มาแล้วนะครับ คุณก็สามารถนำนะครับไปโปรโมทตาม channel ต่างๆนะครับของโซเชียลมีเดียของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ ซึ่ง Facebook เนี่ยสามารถนะครับแชร์จากคอนเทนต์ส่วนกลางครับของแฟนเพจ Vitaxel Thailand ได้เลยนะครับ ซึ่งทุกวันนะทางแอดมินนะครับก็จะอัพข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ข้อมูลที่เป็นบทความดีๆนะครับ เป็นเรื่องราวของการทำธุรกิจนะครับ เป็นเรื่องของการจัดประชุมงานต่างๆของ Vitaxel Thailand นะครับ ซึ่งนะครับเราก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับ เราก็ยังมีบล็อกนะครับ ซึ่งเราก็จะเขียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความนะครับ เป็น รูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ หรือข้อความที่สำคัญในการที่จะทำให้ธุรกิจคุณเติบโตนะครับ อย่างครั้งนี้ที่อัพไปเมื่อเช้านะครับ ก็อัพเรื่องของ 4 ขั้นตอนในการเพิ่ม follow Line at ขั้นเทพนะครับ เราก็จะเขียนขั้นตอนง่ายๆนะครับ ในการที่จะทำให้เราเกิดการขยายตัวและมีผู้ติดตามเข้ามาใน Line@ ของเรานะครับนี่ครับก็เป็นบล็อกของ Vitaxel ของเรานะครับ ชื่อว่า vitaxel.system นะครับ เมื่อเราได้แชร์คอนเทนต์ต่างๆนะครับออกไปนะครับ ก็จะมีผลตอบรับนะครับ ติดต่อเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนที่สนใจธุรกิจหรือสนใจสินค้านะครับ โดยเฉพาะนะครับ YouTube นะครับที่เรา ทำ วิดีโอคอนเทนต์นะครับ ให้ทุกท่านได้แชร์ลิงก์ URL ไปนะครับ มันจะมีพลังมากๆเลยนะครับ อย่างวิดีโอม้วนเนี้ยเราก็จะ อัพขึ้น YouTube ให้ท่านได้แชร์กันนะครับ ส่วนที่สำคัญเลยของวิดีโอนะครับ มันทำให้คนรู้สึกได้นะครับ คนจะทำให้เราปิดการขายได้ง่ายนะครับ ซึ่ง step ที่2เนี่ยก็คือ close sale เนี่ยแหละที่ดึงลูกค้ากลับมาสู่ช่องทางการติดต่อนะครับ ทั้งบทโทรศัพท์นะครับ Line@ นะครับ แล้วก็ Messenger นะครับ ทั้ง 3 อันเนี่ยครับจะได้พูดคุยครับแล้วก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับลูกค้าจนลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อนะครับ เมื่อเราขยายตัวของเว็บไซต์นะครับ ไปตามช่องทางการโปรโมท มาปิดการขายมาห้องประชุมออนไลน์ เพื่อ training ในลำดับต่อไปนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เมื่อเราเข้าใจธุรกิจเราก็ขยายธุรกิจนะครับ เราก็สามารถทำธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องครับ เรามีห้องเรียนรู้ออนไลน์นะครับ พร้อมกับระบบ support ด้วย Line@ แล้วก็ Line นะครับ Line Support เป็นแอดมินนะ VitaxelThailand คอยตอบปัญหาของคุณที่คุณออกไปทำธุรกิจแล้วเจอปัญหาต่างๆนะครับ มีปัญหานะครับ ไลน์มาหาเรานะครับ ธุรกิจของคุณครับก็จะ flow ขึ้นขยายตัวมากขึ้นนะครับ มีการเคลื่อนไหวโปรโมท close sale training support กระบวนการเหล่านี้จึงเกิดขึ้นนะครับ คุณก็ทำอะไรครับ คุณก็แค่เรียนรู้แล้วก็แจกเว็บนะครับ แจกเว็บขยายธุรกิจของคุณออกไปตามช่องทางต่างๆ ของคุณบนโลก โซเชียลมีเดียนะครับ นี่ก็คือส่วนที่สำคัญในการที่ทำให้คุณเติบโตและมีผู้นำองค์กรลูกค้าเข้าสู่ธุรกิจของคุณ ทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตและก็เติบโต สิ่งเดียวนะครับที่สำคัญที่สุดนะคือ mindset ของคุณนะครับที่จะนำเครื่องมือนี้ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับ Why System นะครับซึ่งเป็น EP 1 ของวิดีโอ ของ VitaxelThailand ที่เราอัพขึ้นเพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะครับ ก็จบลงประมาณนี้นะครับ ติดตามกันต่อในหัวข้อต่อไปกับระบบของเราครับ V-System VitaxelThailand ขอบคุณครับ